เพราะเชื่อว่าทุกความฝันของเด็กไทยเป็นไปได้ กลุ่มเครือเจริญโภคภัณฑ์และทรูปลูกปัญญา ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพเด็กไทย ควบคู่กับการยกระดับคุณภาพการศึกษา จึงได้จัดค่ายพัฒนาศักยภาพ Young Talent Leadership Camp มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างทักษะในด้านต่างๆ ได้แก่ ทักษะความเป็นผู้นำ การรู้จักตัวเอง ทักษะการวางแผนชีวิต ทักษะการทำงานเป็นทีม ทักษะความคิดเชิงบวกจากการเห็นคุณค่าของตัวเอง ทุกกิจกรรมเสริมสร้างพลังแห่งความเชื่อมั่นให้น้องๆ ได้กล้าคิดกล้าฝัน และกล้าที่จะเดินตามความฝันอย่างมั่นใจ ค่ายแรงบันดาลใจ Young Talent Leadership Camp เป็นหนึ่งในโครงการตาม ห้า ยุทธศาสตร์หลักของการยกระดับคุณภาพการศึกษาที่พร้อมพัฒนาศักยภาพและเยาวชนไทยให้ก้าวเดินตามสู่ความฝันจนสำเร็จ
ทุกฝันเป็นไปได้เย
ทุกฝันเป็นไปได้เย้
้